ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ข้อหวยทุกๆท่านเนาะครับเนาะ อ่าวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาลงคลิป อ่าดับล่างเนาะครับเนาะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งอันนี้อันนี้งวดที่แล้วเนาะครับ อ่าผมลงคลิปไปมันเป็นอีกใบหนึ่งผมเขียนเอาปากเอา ปากกาหมึกซึม นี่ครับปากกานี่ ผมลืมเบิ่งครับมันทับของเก่าเนาะครับเนาะเนี่ย อันนี้งวดที่แล้วนะครับนี่ ผมได้เขียนหลอกมาเบิ่งให้ใหม่เนาะครับ เอฟ ซี ที่เคยกาเก่าๆก็คือสิฮู้นะครับเนาะ นี่ครับตัวอย่างเก่าเด้อครับเด้อนี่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  นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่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  นี่นี่ของเก่าเด้อครับ นี่เขียนทับกันมันก็เลยเนี่ยหนึ่งมิถุนายน แม่นบ่ครับหนึ่งมิถุนายน นี่ครับ นี่นี่คือกันเลยครับนี่ออกมา เนี่ย ก็เลยเขียน เขียนใหม่เนาะครับเนาะเขียนใหม่เอาเบิ่งเด้อครับเด้อเนี่ย นี่นี่ครับงวดที่แล้วเด้อนี่ดับล่างเนาะครับเนาะ ผลออกมาก็ออกศูนย์เก้า อันนี้ครับ อืมดับก็เอาอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับ สำหรับงวดต่อไปเนาะครับเนาะ นี่ครับ งวดวันที่สิบหก มิถุนายนนะครับหกหกนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อสูตรเป็นแค่คำนวณเท่านั้นเนาะครับเนาะ ผมก็บ่ได้การันตีว่ามันสิเอาอยู่หรือบ่อยู่นี่มันก็ดับมาหลายงวดแล้วเนาะครับเนาะ มันก็ หยุดอ่า ออกก็มีลางวดออกเต็มๆงวดที่หกห้าก็ออกไปแล้วเนาะ นี่ก็หาก็งวดบางหนึ่งก็ผ่านไปงวด สองงวดแล้วเนาะ ครับก็คือสิบ่ออกอีกละมั้งกัน นี่ครับ นี่งวดต่อไปเนี่ย ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ คือหลักหน่วยนี่ดับหนึ่งกับดับหกนะครับเนาะก็จับใส่ตั้งแต่ศูนย์ฮอดเก้านี่ครับ นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แคปไปยังน้อนี่เนาะ นี่ครับ ผมก็ได้สูตรอีกสูตรหนึ่งผมเฮ็ดเนาะเฮ็ดไว้เนาะอ่ามันชนกันนะครับชนกันอ่าสามสูตรนะครับ ผมก็คิดว่า เอ๊ะมัน มันทรงคือนะครับ เดี๋ยวผมสิเอามาลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะเด่นบนนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ มา มันมันมันออกทั้งบนทั้งล่าง มันก็คิดว่ามัน มันสิคือๆนะครับ ก็เลยสิเอามาให้เบิ่งลองเบิ่งอีกอ่าคลิปต่อไปเนาะครับเนาะให้ผมเฮ็ดเฮ็ดอีกจักเทื่อหนึ่งมื้อนี้ก็มีโอกาสว่างอีกมื้อหนึ่งฝนฝนมันตก <laughs> ก็เลยมีโอกาสได้เฮ็ดคลิปนะครับ อันนี้ครับแคปไว้นี่ยังครับผม อันดับล่างนะครับเด้อดับล่างเด้ออ่าครับผม อ่าจั่งใดก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อกดละอ่าไลค์ให้กดชอบใจจักหน้อยหนึ่งพอเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะอ่าแล้วก็กดแชร์ถ้ามีโอกาสนะครับ แล้วก็กด Subscribe เอาไว้เบิ่งบัดยามผมมีคลิปต่อไปผมก็อ่าลงให้แล้วมันก็สิได้เด้งขึ้นให้ทุกท่านได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผม อ่าครับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านเด้อครับ สวัสดีครับ